ที่ดินขนาด สองร้อย ตารางวานี่จัดสัดส่วนแบ่งพื้นที่ทำบ้านสวนลงตัวแล้วก็ดีงามมากค่ะ ทุกท่านค่ะ ท่านไหนที่มองหาที่ดินเพื่อที่จะทำบ้านสวนเนาะจอมว่าเริ่มที่ สองร้อย ตารางวาขึ้นไป สองร้อย ตารางวา หนึ่งไร่หรือสองไร่แล้วแต่งบประมาณเนาะแต่ว่าขนาดถ้าเกิดว่าใครมีงบไม่เยอะนะสองร้อย ตารางวาแล้วก็หาที่ดินทำบ้านสวนนะจอมว่าจัดสัดส่วนจัดพื้นที่ได้ลงตัวมากอย่างที่แปลงนี้ค่ะ ที่แปลงนี้ของเขาสองร้อยตารางวานะคะแล้วก็ด้านหลังเนาะขุดบ่อเลี้ยงปลาแล้วก็เอาดินเนี่ยไปถมด้านหน้าแล้วก็ปลูกบ้านหรือปลูกกระท่อมน่ารักน่ารักแบบเนี้ยด้านหน้าหรือว่ารูปทรงแปลงบางที่อาจจะเป็นแบบว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเราก็สามารถที่จะขุดบ่อปลาด้านข้างแล้วก็ปลูกบ้านด้านข้างแบบนี้ก็ได้มันก็จะมีพื้นที่ที่เราจะปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ค่ะนะคะแปลงนี้น่ารักมากค่ะแปลงนี้อยู่ที่บ้านนานครนายกนะคะเป็นแปลงที่คุณลูกค้าซื้อไปแล้วสองร้อยตารางวาแล้วก็มาทำบ้านสวนแบบนี้ค่ะนะหรือว่าท่านไหนแบบว่าอยู่โซนทางปทุมธานีเนาะปทุมธานีของจอมก็มี ที่ดินนะคะผ่อนได้นะคะสองร้อยตารางวาผ่อนได้ยาวสี่สิบงวดค่ะ ฟรีดอกผ่อนยาวดาวน้อยค่ะสองร้อยตารางวานะคะพิกัด คลองสิบเอ็ดหนองเสือนะคะ น่ารักมากเลยค่ะเนี่ยค่ะ ด้านหน้าก็ทำเป็นกระท่อมเนาะกระท่อมบ้านสวนนะคะแล้วก็ด้านหลังหรือด้านข้างก็ได้เราก็ขุดบ่อนะแล้วก็มีพื้นที่ที่แบบนี้ค่ะ ปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้แบบนี้ค่ะ นะคะนัดหมายเข้าดูแปลงสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า แต่พิกัดแปลงนี้อยู่ที่บ้านนานครนายกค่ะขอบคุณค่ะ